สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแพรวในช่องเปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวนะคะ และนี่คือรายการแพรวบ้าห้าร้อยค่ะ เนื่องจากว่าเนี่ยเป็น อี พี เก้า ของเรานะคะ เราก็เลยมาที่ต่างสถานที่ค่ะ เราอยู่กันที่นี่เลยค่ะ สยามค่ะ และนะคะ เนื่องจากว่าเป็น อี พี เก้า ค่ะ แพรวก็เลยมาในลุคใหม่ค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะ ชอบสีผมใหม่แพรวหรือเปล่าคะ โอเค ยังไม่พอนะคะ เนื่องจากเป็น อี พี เก้า ค่ะ เราจะไม่ใช้กล่องจับฉลากแล้ว เพราะอะไรนั่นล่ะคะ เพราะว่าเราลืมเอามาค่ะ เราจะใช้เป็นนี่ค่ะ วงล้อหันษาค่ะ นี่ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แพรวก็ได้ใส่ฉลากทั้ง เจ็ด อันของแพรวนะคะ ไว้ในวงล้อหันษาแล้ว เพียงแค่แพรวกดหมุนค่ะ เราก็จะได้รู้กันนะคะ ว่าเราจะเป็นยาจก หรือว่าจะเป็นคนรวยที่สยามค่ะ ให้เพื่อนๆดู ว่าวันนี้ผมสวยโชคดีแน่นอนนะคะ ได้อะไร
คูณสองนะครับผม
ว้าว คูณสองค่ะเพื่อนๆ ถือว่าไม่น้อยเลยนะคะ ตั้ง หนึ่งพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่า ค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้หาข้อมูลมานะคะ เราก็เดินแบบงงๆค่ะ ไม่รู้จะกินร้านไหนดีนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนี้ดีกว่า มีฟู้ดทรัคด้วยค่ะ ดูเก๋มาก ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินเตะๆอยู่ที่สยามจนเรารู้สึกว่าเราต้องตีวงให้แคบลงค่ะ ก็เลยมาเดินสยามวันนะคะ ชั้นสี่กับชั้นห้า มาดูกันว่าเราจะได้ทานอะไรค่ะ
โหยเพื่อนๆคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยนะคะไม่เคยมาเดินสยามเลย แล้วร้านที่เราอยากกินนะคะ คนก็ต่อคิวยาวมาก เป็นเวลาเกือบสามทุ่มแล้ว ทำให้แพรวกับพี่ติงเนี่ยหิวกันสุดๆเลยค่ะ เราก็เลยเข้าร้านอะไรก็ได้กันตายค่ะเพื่อนๆ การถ่ายครั้งนี้ก็เลยล้มเหลวค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันต่อมาแพรวจะถ่ายแพรวบ้าห้าร้อย อี พี เก้า ใหม่อีกครั้งนึงค่ะ ยังไงนะคะ ก็ดูกันต่อเลย รับรองความสนุกไม่หายไปไหนแน่ ตกลงว่าร้านนี้ใกล้ที่จอดรถที่สุดกินร้านนี้เลยค่ะ ร้านนี้นะคะชื่อว่ายูกาเนะค่ะ หรือยูกานาไม่แน่ใจนะคะ เป็นร้านอาหารเกาหลีที่พี่ๆ I Love to Go เคยไปกินค่ะ มันจะเป็นแบบผัดๆนะคะ แล้วก็มีกระทะเป็นชีสด้วย แพลเลือกเป็นผัดค่ะ เพราะว่ากินแค่ชุดละห้าร้อยแบบให้มันแบบอิ่มๆก็พอค่ะ เดี๋ยวจะรีบกลับบ้านแล้ว ก็จะมีคนมาผัดให้เรานะคะ ใส่เส้นอูด้งนะคะ มีผักแล้วก็มีเป็นเนื้อไก่นะคะ มีเกี๊ยวซ่ารวมอยู่ในชุดด้วย แล้วก็มีผ้ากันเปื้อนค่ะ ก็คือประมาณห้าร้อยบาทต่อชุดนะคะ แล้วก็มีซุปเป็นซีฟู้ดด้วยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีสลากรุ่นใหม่ค่ะ เป็นแอปสลากในมือถือค่ะเพื่อนๆ เป็นวงล้ออย่างนี้ เดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะเราก็ใส่สลากของเราค่ะ จากนั้นก็กดสตาร์ทค่ะ มันก็จะเป็นวงล้ออย่างนี้ เดี๋ยวเรามาจับฉลากกันเลยดีกว่านะคะ ว่า week นี้นะคะเราจะได้เงินไปกินอาหารเท่าไหร่ค่ะ เริ่มเลยนะ กด spin ตรงนี้เลยค่ะ
อธิษฐานก่อนไหมเนี่ย
เพียงเพียงเพียงสี่สี่คูณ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  คูณสองค่ะเพื่อนๆ ค่ะตอนนี้นะคะเราได้คูณสองนะคะ ก็คือห้าร้อยคูณสองเท่ากับ หนึ่งพัน บาทค่ะ ซึ่งเราก็จะไปกิน ซันไลท์ทาโก้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแพลใช้แอปของ Eatigo อะค่ะ มันได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามากินตอน สิบโมง พอแพลสมัครแอปจองร้านตอน สิบโมงปุ๊บใช่ไหมคะ แพลก็มาจับฉลากเนี่ยแหละค่ะว่าได้เท่าไหร่ ต้องขอสาบานล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะว่าไม่มีขี้โกงแน่นอนค่ะ ได้พันหนึ่งจริงๆ ไปกินกันดีกว่า เนี่ยยังตกใจอยู่เลยนะ ถ้าซูว่าได้แบบสองร้อยห้าสิบอะคือไม่มีทางกินของเขาได้แน่นอนอะแต่นี่เราได้ตั้ง หนึ่งพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่าค่ะ มาตอนห้างเปิดนะคะรถว่างมาก เพื่อนๆ คะ คือตอนนี้นะคะ ทาง channel ของเราเนี่ยได้ สองหมื่น subscribe แล้ว เดี๋ยวแพลจะเข้าไปซื้อของขวัญ สาม ชิ้นที่ร้านมินิโซเนี่ยค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเล่นกิจกรรมกันนะคะ รอรับรางวัลจากแพลวมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ วันนี้อะค่ะเป็นวันที่แตกต่างจากทุกวันนะคะ คือปกติอะเรามาทำแพรวบ้าห้าร้อยวันนี้ แล้วก็ดูหนังวันนี้ด้วย มันทำให้เราอะต้องนอนดึก เพราะต้องตัดต่อคลิปดูหนัง แต่คราวนี้คือเรามาตั้งแต่ห้างเปิดเลยค่ะ ไม่ทำตัวเฉยแฉะ มีเป้าหมายค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบวันนี้สนุกอะสำหรับใครที่อยากจะมาทานซันไลท์ทาโก้นะคะ ก็คือเข้ามาชั้นหนึ่งฝั่งบิ๊กซีค่ะ แล้วก็จะเห็นร้านนี้เลี้ยวเข้าไปเลยร้านมันอยู่แถววัดสันแถวร้านทองค่ะ แถวแบบเวิ้งธนาคารของชั้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แพลก็อยู่ที่เวิ้งธนาคารแล้วนะคะ มองไปข้างหน้าก็เจอซันไรซ์ทาโก้เลยค่ะ นี่บรรยากาศเม็กซิกันสุดๆค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราต้องเอา message ให้พี่เขาดูก่อน พี่คะมาจาก Eatigo ต้องเอาอะไรให้บ้างคะ
จะมีเป็นรหัสนะคะลูก
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เนี่ยแหละค่ะ พอสมัครแอป Eatigo จองเวลาเรียบร้อยนะคะ ก็มาที่ร้านค่ะ แล้วก็เอา message เอารหัสให้ดูค่ะ เขาจะส่ง message มาให้ในมือถือของเรา เมนูไหนที่ฮิตที่สุดอะคะ
เป็น signature เลยนะคะลูกค้าก็จะเป็นตัว
ค่ะ
ยู เอส เอ Cowboy Taco นะคะเป็นตัวนี้นะคะลูกค้าใช่
อ๋อ คือ
หนึ่งเซต
คือเพื่อนหนูเขาทานเนื้อไม่ได้จะเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างคะ
อ่าสามารถเปลี่ยนเป็นไก่เป็นหมูได้ค่ะ
อย่างนี้เราเอาเนื้อไก่หมูอย่างนี้ได้ไหมคะ
อย่างละชิ้นได้ค่ะลูกค้าก็จะเป็น
โอเค เอาอันนี้เซตหนึ่งค่ะ
โอเคได้ก็คืออย่างละอย่างละชิ้นนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกคะพี่
อืมแล้วก็ signature อันดับสองก็จะมีเป็นนาโชนะคะลูกค้าอ่านาโชจะมีสามแบบนะคะจะมีเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์สี่จะมีสองชีสนะคะเบอร์ห้าสามชีสเบอร์หกสามชีสนะคะอ่าชีสมีอะไรบ้างก็จะมีเป็นเบอร์สี่จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสทาโก้ชีสนะคะลูกค้าแล้วก็จะมีเนื้อสัตว์ใส่เนื้อสัตว์ได้
ค่ะ อ๋อ
ส่วนเบอร์ห้านี่จะมีมอสซาเรลล่าชีสนะอ่าทาโก้ชีสแล้วก็จะมีอ่าเป็นชีสซอสค่ะลูกค้าใช่แล้วก็มีเนื้อสัตว์ด้วย
อ๋อ
แนะนำเป็นเบอร์ห้าค่ะจะมีชีสแบบเยิ้มๆอร่อย <chuckles>
งั้นหนูเอาเบอร์ห้าค่ะ แล้วไอ้เขียวๆนี้คือ
เป็นเนื้อเป็นไก่หรือว่าเป็นหมูดีคะเบอร์ห้า
เอาหมูค่ะ
เอาเป็นหมูนะคะ
อันนี้นี่คืออะไรอะคะ
อ่าตัวนี้เป็นอะโวคาโดค่ะเป็นกัวคาโมเล่นะคะสามารถทานกับอ่าชิปชิปกัวคาโมเล่ได้
อ๋อ ถ้าสมมติว่าสมมติว่าเราสั่ง
แล้วก็สามารถทานกับนาโชก็ได้ลูกค้าสามารถหยิบ
อ๋อ
dip ได้
ค่ะ งั้นหนูเอาอันนี้ด้วยหนึ่งค่ะ
โอเคเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ และตอนนี้นะคะ อาหารก็เต็มโต๊ะแพรวมากๆแล้วค่ะ ทุกเมนูได้ลดตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มอันแรกเลยก็คืออันนี้ค่ะ จะเป็นนาโชนะคะ แล้วก็มีชีสราดถึงสามอย่างด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า จานจะร้อนกว่าใครเพื่อนเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้ทำการละลายชีสมา นี่ค่ะ แพรวเอาอันนี้เลย ชีสเยอะดีนัก นี่ ดูสิคะ ยืดๆเลยค่ะ น่าทานมาก อืม อร่อยมาก แต่ว่าไม่เผ็ด คือมันกรอบ มัน มันมันของชีสนะคะ อร่อยอะค่ะ แล้วก็จุ่มไอ้สีขาวๆอะ จานนี้อร่อยมากค่ะ คือใครมาต้องสั่งนะคะ กินแบบเป็นขนมขบเคี้ยวกับเพื่อนได้ค่ะ อร่อยมากจริง อืม ให้อารมณ์พิซซ่า ลาบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติดีอ่ะ ชีสแบบเข้มข้น มันอร่อย อืม ต่อมานะคะก็คืออันนี้ค่ะ เป็นเหมือนนาโชนะคะ แล้วก็ dip กับน้ำจิ้ม คล้ายๆกับอะโวคาโดนะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าน้ำจิ้มของเม็กซิกันอะซาลซ่าใช่ปะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมเป็นน้ำจิ้มอะโวคาโดกันค่ะ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะดูแบบดู unique มากเป็นอะโวคาโดสด อยากรู้จังว่ารสชาติจะเป็นยังไง โอเคค่ะ เดี๋ยวแพลจะชิมแล้วนะคะ อันนี้สำหรับแพลแพลรู้สึกว่าไม่ใช่รสชาติที่แพลชอบมากนะคะ ค่ะเพื่อนๆมาถึงอันที่สามนะคะ เขาเรียกว่าเป็น ยู เอส เอ Cowboy ค่ะ ซึ่งแพลสั่งเนื้อแล้วก็หมูแล้วก็ไก่อย่างละชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแพลจะลองชิมดูนะคะ ในส่วนของเนื้อเนี่ยมันจะมีกลิ่นเครื่องเทศอินเดียนะคะ แต่ว่ามันจะมาแบบบดๆ ก็คือแบบนิ่มเคี้ยวง่าย แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบกินอาหารอินเดียเนี่ย แพลแนะนำว่าไม่ต้องสั่งเนื้อนะคะ เดี๋ยวลองชิมไก่กันดูก่อน อืมไก่อร่อยค่ะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นแบบเครื่องเทศเหมือนอาหารอินเดีย ค่ะเพื่อนๆต้องบอกว่า อาหารอร่อยไม่อร่อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคนนะคะ ถ้าสำหรับแพรวมาร้านนี้สิ่งที่ยังไงต้องสั่งเลยก็คืออันนี้เลยค่ะ หมายเลขห้านะคะ นาโช่ชีส supreme ค่ะ มันอร่อยเข้ากันมากเลย คือมันรสคนไทยเลย อร่อยมากจริงๆนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าต้องชอบกันแน่ๆ ต่อมานะคะ มาดูเมนูนี้บ้าง เมนูนี้เนี่ยคือสำหรับแพรวถ้าเป็นเนื้อเนี่ยมันจะมีกลิ่นเครื่องเทศเหมือนอาหารอินเดียนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไก่หรือหมูเนี่ยก็คือปกติเลย ทานแล้วมันก็ให้อารมณ์แบบ เป็นแบบแห้งๆหน่อยนะคะ ควรที่จะทานน้ำไปด้วย เมนูนี้ถามว่าถ้ามาอีกจะสั่งไหมก็ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะลองนะคะ แต่อาจจะลองแบบแค่ชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วดูว่าชอบไหม ถ้าเกิดว่าชอบก็ค่อยสั่งสามชิ้น ต่อมาเป็น dip แบบนี้นะคะ คือถ้ามากันกับเพื่อนๆเยอะๆอ่ะ ควรที่จะสั่งนะคะ เพราะว่า Tomato Fresh อ่ะเป็นเป็นซอสที่แพลชอบที่สุดก็คืออันนี้ค่ะ เป็นซอสที่แพลชอบส่วนอะโวคาโดที่เหมือนจะเป็นไฮไลท์นะคะ ส่วนตัวแพลอ่ะไม่ชอบกินอะโวคาโดบด แพลชอบกินเป็นอะโวคาโดแบบเป็นชิ้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เลยไม่ใช่เป็นลูกรักสำหรับแพลค่ะ
มันเลือกน้ำจิ้มได้ไหมครับ
เลือกน้ำจิ้มได้ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกน้ำจิ้มได้แบบมีหลายหลายอันมาก ที่แพลเลือกที่แพลชอบก็จะเป็นนี้ค่ะ Fresh Tomato นะคะ ส่วนอันที่พี่ติงชอบเนี่ยจะเป็น Sunrise Salsa นะคะ ก็คือลองลองสั่งมาดูนะคะ ชอบ นี่ก็น่าสนใจค่ะสำหรับความรู้สึกที่มากินร้านนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกแปลกใหม่มากๆค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทานอาหารเม็กซิกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย คนเม็กซิกันเขากินของเหมือนของกินเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆน่าจะชอบค่ะ และยิ่งถ้าแบบมากันเป็นเพื่อนกลุ่มใหญ่แล้วแบบจ้วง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 อย่างเงี้ยค่ะ คือสนุกแน่แพลทำให้แพลรู้สึกว่าแพลอยากจัดปาร์ตี้นาโชที่บ้านอะนะคะ เพราะว่าถ้าชวนเพื่อนมาเยอะๆแล้วมาจ้วงจ้วงจ้วงแล้วเปิดหนังดูกันอะมันต้องสนุกมากแน่ๆเลยค่ะ ส่วนรสชาติของอาหารเม็กซิกันนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นรสของหอมแดงนะคะมะเขือเทศนะคะ ซึ่งจะพูดยังไงดีอ่ะ มันก็จะคล้ายๆกับลาบบ้านเรานิดนึงอะนะคะ แล้วก็จะมีแค่เนื้อตรงนี้เท่านั้นเองที่จะมีกลิ่นอายของเครื่องเทศอินเดียนะคะ แพรคิดว่าใครที่ชอบขนมขบเคี้ยวเนี่ยคงจะต้องชอบอาหารเม็กซิกันแน่ๆเลยค่ะ